เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมครับว่าทำไมธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยสินค้าก็ดูดีนะ มีคุณภาพเผลอๆอาจจะดีกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำแต่ว่าทำไมลูกค้ารู้สึกเฉยๆก็ไม่รู้ ไม่ค่อยตอบสนองเท่าที่เราคิดไว้เลย นี่เป็นปัญหาที่ผมว่าหลายคนเจอนะ
จริงค่ะ ซึ่งบางทีนะคะคำตอบมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าอย่างเดียวเลยก็ได้ แต่มันอาจจะเกี่ยวกับองค์ประกอบอื่น ๆ ด้วยที่เราอาจจะยังจัดการได้ไม่ค่อยตรงจุดพอ โดยเฉพาะในโลกยุคนี้อะค่ะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกเครื่องมือที่จริง ๆ ก็พื้นฐานนะ แต่ทรงพลังมากที่เรียกว่าส่วนผสมทางการตลาดหรือ Marketing Mix ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยในชื่อ 4P หรือบางทีก็ 7P
ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้แค่มาทบทวนคอนเซปต์เฉยๆนะคะ คือเป้าหมายวันนี้คือเราจะมาสำรวจจากข้อมูลเชิงลึกที่เราได้รวบรวมมา ว่าเราจะเอาหลักการพวกเนี้ยมาปรับใช้กับบริบทของตลาดดิจิทัลยุคนี้ยังไง ให้มัน work จริงๆอะค่ะ ให้มันเกิดผลลัพธ์ที่แบบจับต้องได้
โอ้ น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูทีละส่วนกันเลยดีกว่า เริ่มที่ P แรกสุดเลย ก็คือ Product หรือตัวสินค้าบริการของเราเนี่ยแหละครับ ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้ การมีสินค้าดีอย่างเดียวเนี่ย มันพอจริงๆหรอครับ
ข้อมูลที่เราวิเคราะห์มานะคะ ชี้ไปในทางเดียวกันเลยค่ะว่า แค่ดีอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วในยุคดิจิตอลสิ่งที่สำคัญกว่า คือสินค้านั้นน่ะมันต้องเกิดจากการที่เราเข้าใจปัญหาที่แท้จริงของลูกค้าแบบลึกซึ้งจริง ๆ แล้วตัวสินค้าหรือบริการต้องเข้าไปแก้ปัญหานั้นให้ได้ พร้อมกับต้องสร้างคุณค่าเพิ่มที่ลูกค้ารู้สึกได้จริง ๆ ด้วยค่ะ
อือหือคำว่าเข้าใจปัญหาที่แท้จริงเนี่ยผมว่าน่าขยายความนิดนึงนะครับ บางทีเราก็คิดว่าเรารู้นะ แต่จริง ๆ อาจจะยังแบบผิวเผินไปหรือเปล่า
ถูกต้องเลยค่ะ หลายครั้งเลยนะคะ จุดที่พลาดมันไม่ใช่ว่าสินค้าไม่ดีนะ แต่กลายเป็นว่าสินค้ามันดีเกินไปอะค่ะ ดีในมุมที่ไม่ตรงกับความต้องการหลักจริง ๆ ของลูกค้า มันเลยกลายเป็นว่าเสียแรง เสียทรัพยากรพัฒนาไปจุดที่มันไม่ได้สร้างความแตกต่างในใจลูกค้าเท่าไหร่ สิ่งสำคัญคือต้องจับให้ได้เลยค่ะว่าอะไรคือ pain point ที่ลูกค้าให้ความสำคัญที่สุดจริง ๆ แล้ว Product ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยตรงนั้นได้ยังไง
ครับ แล้วการสร้างคุณค่าเพิ่มในโลกออนไลน์ล่ะครับ ที่มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่า เออ แบรนด์นี้เข้าใจฉันเนี่ย มันจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
มีได้หลายมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์จริง ๆ นะคะ เช่น บทความหรือวิดีโอสอนเทคนิคการใช้งานสินค้าให้แบบได้ประสิทธิภาพสูงสุดไปเลย หรืออาจจะเป็นการนำเสนอรีวิวจากผู้ใช้จริงที่ดูน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แบบอวยกันเองอย่างเดียว ให้เห็นเลยว่าสินค้าเราแก้ปัญหาให้คนอื่นได้จริง ๆ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆนะคะ การใส่ใจในรายละเอียด การเพิ่มฟีเจอร์บางอย่างเข้าไปที่อาจจะดูเหมือนเล็กน้อยมาก แต่ว่ามันสะท้อนว่าเราฟังเสียงลูกค้า เราพยายามทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้น ดีขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้มันสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้ดีมากๆเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากแค่ขายของ มาเป็นการนำเสนอโซลูชัน แล้วก็ความใส่ใจ ซึ่งมันส่งผลต่อความรู้สึกของลูกค้าโดยตรงเลย พอเรามี Product ที่ตอบโจทย์แบบนี้แล้ว P ตัวต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ price หรือราคา เรื่องนี้ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะครับ แต่ในโลกออนไลน์ที่แบบการเปรียบเทียบมันง่ายมากแค่ปลายนิ้วเอง มันมีความซับซ้อนอะไรที่เราต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษไหมครับ
ซับซ้อนขึ้นเยอะเลยค่ะ การตั้งราคาโดยมองแค่ต้นทุนบวกกำไรแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work แล้วในตลาดดิจิตอลเพราะลูกค้าสามารถเปรียบเทียบราคาจากโอ้โหหลากหลายแหล่งมากได้ในเวลาแค่ไม่กี่วิเอง เราต้องมองภาพรวมของตลาดออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ คู่แข่งตั้งราคาแบบไหน มีโปรอะไร ลูกค้ามีทางเลือกอื่นอีกไหม อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ แล้วถ้าสมมุติเราไม่อยากลงไปแข่งสงครามราคาอย่างเดียวล่ะครับ กลยุทธ์การตั้งราคาแบบไหนที่น่าสนใจสำหรับโลกออนไลน์บ้างครับ
จากข้อมูลที่เราศึกษามานะคะ กลยุทธ์ที่น่าสนใจแบบหนึ่งก็คือ ราคาแบบแบ่งระดับหรือ tiered pricing อะค่ะ มันทำให้ลูกค้าเลือกแพ็กเกจที่เหมาะกับความต้องการ แล้วก็งบประมาณของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น อย่างเช่นแอปพลิเคชันอาจจะมีแพ็กเกจฟรีให้ใช้ฟังก์ชันพื้นฐานได้ก่อน แล้วก็มีแพ็กเกจกลางเพิ่มฟีเจอร์สำคัญสำคัญขึ้นมา แล้วก็มีแพ็กเกจโปรสำหรับคนที่ต้องการทุกอย่างเลยพร้อม support พิเศษอะไรแบบนี้ค่ะ หรืออีกแนวทางหนึ่งก็คือการใช้จิตวิทยาด้านราคาเข้ามาช่วย
จิตวิทยาด้านราคา หมายถึงพวกการตั้งราคาลงท้ายด้วยเลข 9 อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเลย รวมทั้งการสร้างเงื่อนไขพิเศษต่างๆ เช่น โปรโมชั่นแบบจำกัดเวลา limited time offer หรือว่าจำกัดจำนวน limited quantity เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจเร็วขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ข้อมูลเน้นย้ำมาก็คือ แทนที่จะมุ่งลดราคาเพื่อแข่งอย่างเดียวเนี่ย ควรมุ่งเน้นไปที่การสื่อสาร แล้วก็นำเสนอคุณค่าที่เหนือกว่าที่ลูกค้าจะได้รับมากกว่าค่ะ
คุณค่าที่เหนือกว่า หมายถึงอะไรได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
อาจจะเป็นบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม การรับประกันสินค้าที่ยาวนานกว่าเจ้าอื่น ประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นกว่า หรือมีคอนเทนต์พิเศษให้เฉพาะลูกค้า สิ่งเหล่านี้ค่ะ พอเราสื่อสารออกไปอย่างชัดเจน มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่า แล้วก็อาจจะยอมจ่ายในราคาที่สูงกว่าได้ เพราะเขาไม่ได้ซื้อแค่ตัวสินค้าไงคะ แต่ซื้อความสบายใจ ความมั่นใจ แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีๆ ไปด้วย
ชัดเจนเลยครับ คือใช้คุณค่านำราคานั่นเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ยั่งยืนกว่าในระยะยาวจริง ๆ ทีนี้จากเรื่องราคามาถึงเรื่องของ place หรือช่องทางการจัดจำหน่าย ในยุคดิจิทัลเนี่ยเรียกว่าพลิกโฉมไปเลยใช่ไหมครับ
พลิกโฉมแบบใช่ค่ะ หน้ามือเป็นหลังมือเลย เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า Omni Channel อย่างแท้จริงเลยค่ะ คือลูกค้าไม่ได้อยู่แค่ช่องทางเดียว หรือซื้อผ่านช่องทางเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่เขากระโดดไปมาระหว่างออนไลน์ ออฟไลน์ หรือแม้แต่ระหว่างแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ได้แบบอิสระมาก
พอนึกภาพตามแล้วเส้นทางการตัดสินใจซื้อของลูกค้านี่คงซับซ้อนน่าดูเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นโพสต์สินค้าเราผ่านตาใน Facebook Feed หรือดูวิดีโอใน TikTok แล้วก็เออสนใจ แต่ยังไม่ตัดสินใจทันที อาจจะไป search หาข้อมูลเพิ่มใน Google อ่านรีวิวในเว็บบอร์ด แล้วอาจจะทักมาถามรายละเอียดทาง Line OA ของแบรนด์ แล้วสุดท้ายอาจจะกลับไปกดซื้อผ่าน Marketplace อย่าง Shopee Lazada หรือถ้ามีหน้าร้านก็อาจจะเดินไปซื้อที่หน้าร้านเลยก็ได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเป็นความท้าทายใหญ่ของผู้ประกอบการเลยนะครับ ที่ต้องบริหารจัดการหลายช่องทางให้ดีพร้อมๆกัน
ความท้าทายสำคัญนะคะ ไม่ได้อยู่ที่แค่การมีช่องทางเยอะๆ เท่านั้นค่ะ แต่อยู่ที่การสร้างประสบการณ์ที่ต่อเนื่องแล้วก็ไร้รอยต่อ หรือ seamless experience ให้ได้ในทุกจุดที่ลูกค้าเจอเรา ไม่ว่าลูกค้าจะติดต่อเราผ่านช่องทางไหน หรือย้ายจากแพลตฟอร์มหนึ่งไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ย ประสบการณ์ที่เขาได้รับควรจะลื่นไหล ข้อมูลเชื่อมถึงกัน บริการก็เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ
อ๋อ แปลว่า Place ในยุคนี้ไม่ใช่แค่ทำหน้าที่เป็นที่ขายของแล้วสินะครับ แต่ต้องทำอะไรมากกว่านั้น
ถูกต้องค่ะ ช่องทางเหล่านี้ต้องทำหน้าที่เป็นพื้นที่สื่อสารด้วย สร้างความเข้าใจในตัวสินค้าและแบรนด์ เป็นพื้นที่สร้างความน่าเชื่อถือทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจ และที่สำคัญมากๆมากๆเลยในยุคนี้คือ ต้องสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถาม ให้ข้อมูลหรือแก้ปัญหา ความเร็ว ความใส่ใจตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่สร้างความแตกต่างแล้วก็ความประทับใจได้อย่างมหาศาลเลย
เข้าใจเลยครับว่า Place กลายเป็น Touch Point ที่สำคัญมากในการสร้างความสัมพันธ์ ไม่ใช่แค่ transaction หรือการซื้อขาย ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงโดยตรงกับ P ตัวต่อไปเลยคือ promotion หรือการส่งเสริมการขายและการสื่อสาร ในโลกดิจิทัลเนี่ยบทบาทของ promotion มันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับ
บทบาทของโปรโมชั่นในยุคดิจิทัลนะคะ ข้อมูลชี้ว่าไม่ควรจะจำกัดอยู่แค่การทำโปรโมชั่นลดราคาเพื่อกระตุ้นยอดขายสั้นๆ หรือการแบบหว่านโฆษณาไปกว้างๆ อีกต่อไปแล้วค่ะ
เอ้า แล้วเราควรจะเน้นไปที่อะไรแทนล่ะครับ
ควรจะใช้เครื่องมือดิจิทัลที่มีอยู่หลากหลายเนี่ยให้มันสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะ เช่นการทำคอนเทนต์วิดีโอสั้นๆ ที่น่าสนใจใน Reels หรือ TikTok การทำไลฟ์สดเพื่อให้มีปฏิสัมพันธ์ตอบคำถามลูกค้าแบบ Real Time ไปเลย การใช้อีเมล marketing เพื่อส่งข่าวสาร โปรโมชั่นหรือคอนเทนต์ที่ตรงกับความสนใจของลูกค้าแต่ละกลุ่มจริง ๆ หรือแม้แต่การใช้แชทบอทเพื่อช่วยตอบคำถามที่พบบ่อยๆ ได้อย่างรวดเร็ว ตลอด 24 ชั่วโมงเลย โดยมีเป้าหมายหลักก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวกับลูกค้าค่ะ
การสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว มันส่งผลต่อยอดขายจริงๆเหรอครับ ในยุคที่ลูกค้าดูเหมือนจะเปลี่ยนใจง่ายมากๆเลย
ส่งผลอย่างมากเลยค่ะ เพราะข้อมูลเชิงลึกที่เรามี ชี้ว่าลูกค้ายุคนี้ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ย เขาตัดสินใจซื้อโดยใช้ความรู้สึกนะคะ ใช้ความผูกพันที่มีต่อแบรนด์ มากกว่าการพิจารณาจากเหตุผล หรือเปรียบเทียบคุณสมบัติสินค้าอย่างเดียว พอแบรนด์สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง รู้สึกว่าแบรนด์เข้าใจ ใส่ใจเขาจริง ๆ โอกาสที่ลูกค้าจะเลือกซื้อซ้ำหรือแม้กระทั่งแนะนำบอกต่อให้คนอื่น ก็จะสูงขึ้นมากๆเลยค่ะ เป็นการสร้างฐานลูกค้าที่ภักดี ซึ่งอันนี้มีค่ามากกว่าการหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆ เยอะเลย
เหมือนเป็นการลงทุนทางความรู้สึกนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าเดิม น่าสนใจมากครับ ตอนนี้เราก็คุยกันครบ 4P หลักแล้ว แต่ผมเข้าใจว่าสำหรับธุรกิจบริการ หรือคนที่ต้องการวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเนี่ย ก็มักจะพูดถึงส่วนขยายอีก 3P ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ภาพมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในธุรกิจที่เน้นการบริการมาก ๆ หรือต้องการสร้างประสบการณ์องค์รวมที่ยอดเยี่ยม การพิจารณาเพิ่มอีก 3P คือ people บุคลากร process กระบวนการ แล้วก็ physical evidence ลักษณะทางกายภาพหรือหลักฐานที่จับต้องได้ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ
งั้นเรามาลงรายละเอียดใน 3P นี้กันต่อเลยครับ เริ่มที่ people หรือบุคลากร ในบริบทดิจิทัลที่บางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้เจอหน้าพนักงานเลยด้วยซ้ำ ปัจจัยนี้ยังสำคัญอยู่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ แม้ลูกค้าอาจจะไม่ได้เจอหน้ากันตรงๆ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแอดมินที่ตอบแชท ทีม Customer Support ที่ช่วยแก้ปัญหา คนเขียนคอนเทนต์ หรือแม้แต่คนแพ็คของส่ง ทุกคนล้วนส่งผลต่อประสบการณ์โดยรวมของลูกค้าทั้งสิ้นเลยค่ะ ทัศนคติการบริการหรือ Service Mind ความรู้ความเข้าใจในสินค้า แล้วก็ความสามารถในการสื่อสารเนี่ยยังคงเป็นหัวใจหลักอยู่ ทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็เข้าใจลูกค้า จะสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เลยนะคะ สร้างความประทับใจได้แม้ในสถานการณ์ที่มีปัญหา
นั่นหมายความว่าการลงทุนในการฝึกอบรม แล้วก็สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับลูกค้า ก็ยังจำเป็นอย่างยิ่ง แม้จะเป็นธุรกิจออนไลน์ก็ตาม
ถูกต้องที่สุดค่ะ ต่อมาคือ process หรือกระบวนการ อันเนี้ยเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ
กระบวนการที่ว่านี้ครอบคลุมอะไรบ้างครับในโลกออนไลน์
ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ตั้งแต่ลูกค้าเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการบนเว็บหรือบนแอป ขั้นตอนการเลือกสินค้าใส่ตะกร้า การกรอกข้อมูล การชำระเงิน ความง่าย ความชัดเจนในการติดตามสถานการณ์จัดส่ง ไปจนถึงกระบวนการหลังการขาย เช่น การเคลมสินค้า การขอความช่วยเหลือ หรือการให้feedback ทุกขั้นตอนพวกนี้ค่ะ ต้องถูกออกแบบมาให้ง่าย สะดวกแล้วก็ต่อเนื่องมากที่สุด ลดขั้นตอนที่มันยุ่งยากซับซ้อน ลดจุดที่อาจทำให้ลูกค้าสะดุดหรือหงุดหงิด ระบบหลังบ้านที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะสะท้อนออกมาเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมที่หน้าบ้านเสมอค่ะ
ความราบรื่นของกระบวนการนี้เองที่สร้างความรู้สึกพึงพอใจ แล้วก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นมืออาชีพ น่าเชื่อถือ
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ P ตัวสุดท้ายใน 7P คือ physical evidence หรือหลักฐานทางกายภาพ ซึ่งในโลกออนไลน์ที่มันจับต้องอะไรไม่ค่อยได้ อาจจะฟังดูแปลกๆ นิดหน่อยนะคะ
นั่นสิครับ Physical evidence ในโลกดิจิทัล มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ที่ลูกค้าสามารถมองเห็นหรือรับรู้ได้ที่มันช่วยสร้างความมั่นใจ แล้วก็ความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ ตัวอย่างเช่น รีวิวหรือเรตติ้งดีๆ จากลูกค้าคนอื่นๆ ที่แสดงอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆ ใบรับรองมาตรฐาน หรือรางวัลที่แบรนด์เคยได้รับ การออกแบบเว็บไซต์หรือแอปที่ดูสวยงาม เป็นมืออาชีพ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน โลโก้แล้วก็ภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่สื่อสารชัดเจน หรือแม้กระทั่งบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามแข็งแรงตอนที่สินค้าส่งถึงมือลูกค้า สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดล้วนเป็นหลักฐานที่ช่วยยืนยันคุณภาพ สร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีกับแบรนด์ได้ แม้จะไม่ได้สัมผัสสินค้าหรือบริการโดยตรงก่อนซื้อก็ตามค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการสร้างสัญญาณแห่งความน่าเชื่อถือ ผ่านสิ่งที่มองเห็นได้ในโลกดิจิทัลนี่เอง พอฟังครบทั้ง 7P ในบริบทดิจิทัลแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของการประยุกต์ใช้ Marketing Mix ไม่ว่าจะเป็น 4P หรือ 7P ในยุคดิจิทัลจริง ๆ แล้วเนี่ย มันคือการกลับไปสู่พื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นคือการทำความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้งในทุกมิติเลย ทั้งความต้องการที่แท้จริง ปัญหาที่เขาเจอ พฤติกรรมการค้นหาข้อมูล การตัดสินใจ ความคาดหวังความรู้สึกต่างๆ พอเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างถ่องแท้แล้ว ขั้นต่อไปคือการเลือกใช้เครื่องมือกลยุทธ์ แล้วก็ช่องทางดิจิทัลต่างๆ เข้ามาตอบสนองแล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดอย่างเหมาะสม ไม่ใช่การทำทุกอย่างตามกระแส หรือไปลอกเลียนแบบคนอื่น โดยที่เราไม่เข้าใจบริบทของตัวเองเลยค่ะ
ซึ่งการผสมผสานกันระหว่างกลยุทธ์ที่เฉียบคม กับความเข้าใจในจิตวิทยาและก็พฤติกรรมของผู้บริโภคยุคดิจิตอลนี่เอง ที่จะช่วยยกระดับธุรกิจ จากแค่การขายของไปวันๆสู่การสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งขึ้น
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายสูงสุดมันไม่ใช่แค่การปิดการขายให้ได้ในวันนี้ แต่คือการสร้างคุณค่าที่ยั่งยืนในใจของลูกค้าทำให้ลูกค้ารู้สึกรัก รู้สึกเชื่อมั่น แล้วก็อยากจะอยู่กับแบรนด์เราไปนานๆ ซึ่งในระยะยาวแล้ว สิ่งนี้มีค่ามากกว่ายอดขายระยะสั้นมากๆเลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่ ทรงพลังแล้วก็ให้มุมมองที่น่าสนใจมากครับ ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ มีประเด็นหรือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ผู้ฟังนำกลับไปขบคิดต่อยอดไหมครับ
มีคำถามสำคัญหนึ่งคำถามค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราได้ดูกันมา ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมาก อยากให้ลองนำกลับไปทบทวนธุรกิจหรือสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของ Marketing Mix ก็ตามนะคะ แล้วลองถามตัวเองด้วยคำถามนี้ แบบจริงจังดูค่ะว่า สิ่งที่เราทุ่มเททำอยู่ทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้มันตอบโจทย์ความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าแล้วหรือยัง
โห เป็นคำถามที่กำดึกคิดเลยนะครับ เพราะบางครั้งเราอาจจะแบบวนเวียนอยู่กับการปรับปรุงสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญ หรือทำตามสิ่งที่เคยทำสำเร็จในอดีต จนอาจจะลืมตรวจสอบไปว่า ปัจจุบันนี้ลูกค้าของเราต้องการอะไรจริง ๆ กันแน่ การกลับไปตอบคำถามนี้อย่างซื่อสัตย์ผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการนำแนวคิด Marketing Mix ยุคดิจิตอลไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับธุรกิจได้จริง ๆ ครับ